อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์นี้แล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะลูกพี่นะวันนี้ไป เอ่อเหมามาได้อีกชุดหนึ่งแต่ก็คือต้องรีบปล่อยละตอนนี้คือ เต็มบ้านไปหมด <laughs> ส่วนใหญ่จะติดมือก็คือพระย่อยๆนะพี่ก็คือจะ ออกช้านะ อืมแต่พระหลักอะไรเงี้ยก็ยังจะออกไวอยู่ แต่ว่าพระแบบ ย่อยๆเนี่ยลูกพี่ มาเอาไปแล้วเหรอนะหนูเปิดให้บางสุดๆนะลูกพี่นะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ น้องทีนะฮะใครสนใจเช่าพระก็ทักไลน์ โทร เบอร์โทรหรือ คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับเออ มีให้ติดตามหลายช่องทางนะลูกพี่นะ เอามา เอาแบบถูกก่อนเลยจะได้แบบเขาเรียกว่า จั่วหัว จั่วหัวจั่วหัวจั่วหัว นี่ แบบถูกกันเลยนะลูกพี่นะเอ่อ องค์นี้คือพระผงเจริญพรนะครับผม นะ ไม่แน่ใจว่าปีอะไรปีหกสามหรือหกสี่ หกสี่ นะครับนี่ออกวัดโพศรีสะอาดนะ นี่พระผงเจริญพรนะครับ นี่มวลสารแบบนี้ นี่ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มวลสารเดียวกับ ผงอ่ะคล้ายๆกับดวงเศรษฐีลูกพี่ แต่รูปร่างลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนปิดตาปลดหนี้ นะด้านหลังยันเหนือดวง นะครับก็ อันนี้เป็นพระผงเจริญพรนะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ ตอนแรกจะเปิดสามร้อยแหละขอห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่ค่าส่ง น้องหน่อยนะฮะสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับสำหรับพระผงเจริญพรนะครับผม เอาไป สาธุ นี่เปิดถูกๆเลย โชะ แพงๆอยู่หลัง หลังๆนะเอาถูกๆก่อนแล้วกันแล้วพี่โอ้อันนี้เป็นซีนเดิมนะครับ โอเค อันนี้เป็นเทวาพิทักษ์นะครับผมเป็นเทวาพิทักษ์ซีนเดิมนะยังไม่ได้แกะนะครับเป็นทองแดงรุ้ง นะครับ ทองแดงรุ้ง ซีนเดิมยังไม่ได้แกะ ขอดูจมูกหน่อยครับ โอเคจมูกยังสวยอยู่นะลูกพี่นี่นี่ นะอ่ะซีนเดิมนะครับเป็นทองแดงรุ้งลุ้นเลขโค้ดเอาเองได้เลย นะใคร ได้ไปก็ ด้านหลังอาจจะเป็นท้าวเวสนะครับ ด้านหลังเหรียญนะจะเป็นท้าวเวสแล้วก็จะมีเลขโค้ดอยู่ด้านหลังเหรียญนะครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่นั่งสมาธิอยู่นะเทวาพิทักษ์ก็ ซีนเดิมเนาะเอาไปพันถ้วนลูกพี่เอาไปพันถ้วนนะครับเอาไปหนึ่งพันถ้วน นะ ต่อมาเป็นไหว้ครูหกห้าทองแดงนะครับผม จริงๆมีอัลปาก้าอีกองค์นะ แต่ว่าอัลปาก้าคนน่าจะเห็นบ่อยละ อันนี้เป็นทองแดงแล้วกันนะ มาดูซิสวยไหม โอเค จมูกสวย อืม โอเค จมูกสวยนะครับ ไหว้ครูหกห้านะ ด้านหลังเป็นหนุมานองคต แล้วก็พญาพาลีนะครับ นี่สามองค์ในในเหรียญเดียว เลขหนึ่งสี่แปดสองสามนะครับ มี อ่า มีเส้นเกษายาวๆหนึ่งเส้นนะ นี่ อันนี้เป็นมวลสารหลวงปู่หมดเลยนะ เอ่อ จะมีเล็บ มีเส้นผม อะไรเงี้ย ผสมอยู่ในนี้หมดเลย นี่ ตรงนี้เขียนรอเรือก็คือลมดำนะลูกพี่นะ ถ้าเนื้ออัลปาก้าจะเป็นออ่างนะ ถ้าทองแดงลมดำจะเขียนแค่รอเรือนะครับ นี่ โอเค อ่า เอาพันสองร้อยลูกพี่องค์นี้นะ ได้มาไม่แพงเป็นพระย่อยเนาะ ก็รีบแบ่งนะครับ เอาไป ส่วนสาริกาตอนนี้มีสามองค์เลยทีนี้ นี่ ให้ดู อึ๊บ นี่ สามองค์นะครับ อ่ะ องค์แรกนะ องค์แรก นี่ องค์แรกก็มีด่างทองแดงเป็นปกตินะครับ เลขสองเจ็ดศูนย์แปดนะ นี่ เหรียญแท้สวยลูกพี่ คมกิ๊บเลยนะครับ แล้วก็ นี่ ด้านหลังอะ ถ้าลูกพี่มีหลายองค์นะ ลองมาเทียบหลายๆองค์ดูอะ จะเห็นจุดจ่ายตังค์อยู่ <laughs> ตรงบริเวณแถวๆนี้แหละ หนูไม่บอกหรอก เก็บไว้ดู <laughs> นี่นะ เอ่อ สาริกาเหรอ เอาไป องค์นี้เอาไปพันสามแล้วกัน เลขหนึ่งสี่แปดสามสอง เอ๊ะ สามสองอีกแล้ว คุ้นๆนะ ตรงนี้จุดจ่ายตังค์ เอาไป สามพันสองร้อย เช่นกันนะลูกพี่ นี่ ตรงนี้ใหม่กิฟนะฮะ เลขหนึ่งสองแปดสามเก้านะ ก็อยู่ที่พี่ชอบนะ จริงๆ เอาหนูเอาพันสามหมดเลยก็ได้นะ เดี๋ยวงง จริงๆ องค์เนี้ยใหม่กว่า แต่ก็เออเอาง่ายๆว่าได้องค์เนี้ยได้มาแพงกว่า เพราะว่าแกะมาจากซีนเดิมเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเท่ากัน พันสามให้หมดนะครับ เป็นทองแดงหมดเลยนะ แล้วก็เป็นสาริกาลิ้นทอง <coughs> รับประกันแท้ทุกกรณีนะฮะ เอาไป ต่อมาเป็นพิทักษ์ไทยนะครับ พิทักษ์ไทยองค์นี้เอา โอ้โห สวยนะลูกพี่เอ้ย หนูไม่อยากจะเปิดถูก เอาพันสามแล้วกันลูกพี่ โอ้โห เลขอะไรหนึ่งสามหนึ่งเก้านะครับ หนึ่งสามหนึ่งเก้า อ่ะ เอาไป พันสามร้อย มีองค์เดียวนะลูกพี่นะ แล้วก็มาเป็นอันนี้เหรียญหลังเสือ เหรียญหลังเสือองค์นี้ฝาบาทอยู่สี่พันถ้วนนะครับ หลังเสือองค์นี้มีรอยตรงจมูกหน่อยนะครับ โอ้ มีรอยเหรอ เอาสามพันแปดแล้วกันเอาไป หลังเสือนี่คือสองเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เลขโค้ดสองเก้าหนึ่งหนึ่ง หลังเสือคือเหรียญทำน้ำมนต์นะลูกพี่นะ เออ ฝาบาทนี่จะมีรอยลานนะ เนี่ย รอยวิ่งใช่ไหม นี่ รอยวิ่ง ไม่ใช่เฉพาะรุ่นเสือนะ แต่เป็นวันนั้นก็อะไรนะ เจริญพรล่างเนาะ ก็วิ่งเหมือนกัน เออ ก็แปลกดี เหรียญหลังเสือนะครับ ไม่จะ น่าจะเป็นเฉพาะเนื้อฝาบาทนี่แหละ เท่าที่ผมสังเกตนะ ทองแดงไม่เป็นนะ แข็งโป๊ก สงสัยฝาบาทนิ่มสุดนะครับ อ่า ไป สามพันแปดร้อย นะฮะ ไม่มีกล่องนะพี่นะ แต่รับประกันแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะ หมายถึงว่าเหรียญทำน้ำมนต์เนาะ หลวงปู่ก็คือถ้ามีงานทำ เอ่อ น้ำมนต์อะไรเงี้ย ก็จะจะเอา อันนี้แหละไป ไปวางในบาตรน้ำมนต์นะครับ อืม อ่ะ ต่อมาเป็นเหรียญกำมะหยี่ละ เป็นกล่องกำมะหยี่ละ เป็นกล่องกำมะหยี่ละ เป็นของแพงละลูกพี่ ลุย อ่ะ นี่นะ เนื้อเงินลงยาเขียวนะครับ เนื้อเงินลงยาเขียว เป็นเอ่อเหรียญย้อนยุคปี เอ่อย้อนยุครุ่นแรกนะฮะแต่ว่าเป็นอายุวัฒนมงคลแปดสิบเอ็ดปีนะครับของปีนี้ เป็นเหรียญของปีนี้หนึ่งสามศูนย์ห้านะครับเลขโค้ด เนื้อเงินลงยาเขียวนะเอา สามพันแปดร้อย ลูกพี่ เหลือ เนี่ยหนึ่ง หนึ่งองค์ถ้วนนะครับเงินยาเขียว นะครับ อายุวัฒนมงคลแปดสิบเอ็ดปี เออว่ะตอนนี้ไม่ได้มังกรเลย เดี๋ยวต้องไปหามังกรคู่หน่อย อ่ะนี่นะลูกพี่ สามพันแปด นะโอเค อ่ะต่อมาเป็นเหรียญยืนรุ่นแรกนะครับเออ จริงๆคือมันไม่ใช่ยืนรุ่นแรกนะแต่ว่าคนเขาเรียกกันนะยืนรุ่นแรกสำหรับ เอ่อพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับ จริงๆยืนรุ่นแรกคือปี ห้าอะไรนะ ห้าหกหรือห้าเจ็ดใช่ไหมเออ แต่อันนี้คือ เหมือนแบบ ตอนแรกๆเขาไม่เคยเห็นกันไง นะเขาก็เลยนับรุ่นนี้เป็นเหรียญยืนรุ่นแรกเฉยเลยแต่ก็ตามนั้นไป นะลูกพี่นะ นี่ครับ พระเจ้าสิบชาตินะครับออกธรรมอุทยานนะ หรือตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น เอ่อ สวน ธรรมปิติใช่ไหม ถ้าผิดขออภัย ยังจำสลับกันอยู่เลยตอนนี้ อ่ะองค์นี้นวายาแดงนะครับผม ผิวติดลุ้งนะเลขโค้ดสามหกหนึ่งนะครับ นี่เสียดายไม่มีคนซื้อไปก่อนหวยออกนะ ไม่งั้นต้องมีคนถูกหวยบ้างแหละ นะลูกพี่โอเคอันนี้เอาหมื่นสองนะครับตอนนี้ เอาหมื่นสอง นะครับ สำหรับนวยาแดงส่วนองค์นี้เป็น นวะเหมือนกันแต่ว่าเป็นนวะหน้ากากเงินนะครับ จริงๆพระสวยนะ หรือว่าเราควร ไปปัด ปัดกรอบนี่จะออกไหมไม่รู้ หรือว่าไปเลี่ยมใหม่ก็จะดีกว่า ไม่แน่เหมือนกัน พระสวยเลยเนี่ยเห็นไหมดูพี่แต่ไอ้ที่มัวมัวนี่ไม่ใช่กล้องผมนะเป็นที่พลาสติกข้างหน้านะครับผม มัว นะครับนี่ นวะนะนวะนะนี่ นวะพี่ผิวสวยเลยแล้วก็ เป็นหน้ากากเงินนะครับหน้ากากเงินก็สวยปกตินะครับด้านหลังก็ มีลุ้งเหมือนกัน เลขสี่แปดสี่นะครับองค์นี้ก็หมื่นกว่าเหมือนกันแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ลองว่ากันมาดูนะลูกพี่นะ หนูไปหาราคาก่อนเพิ่งได้มา แต่สีสวยเลย สวยปิ้งเลย ไม่รู้ว่านาวายาแดงหรือว่านาวาหน้ากากเงินนี่อันไหนแพงกว่ากันนะ <laughs> แต่ยกคู่เดี๋ยวหนูให้ให้ถูกๆเลย นี่ สิบชาติยกคู่เดี๋ยวให้ถูกๆ อ่ะคร่าวๆก็ให้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เออมีถูกบ้างแพงบ้างก็ปะปนกันไปนะผม เอ่อ ก็ตามนี้ แล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเลย จะมีลูกค้าให้เหมาอีกก็ไม่ว่างจะเอามาขายตอนนี้พระเต็มบ้านเลย <laughs> เดี๋ยวหนูทยอยเคลียร์ของออกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะไปหาของใหม่นะฮะ ให้เข้ามาเยอะๆนะ โอเค ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับ เอ่อ ก็ฝากด้วยองค์ไหนชอบองค์ไหนยังไงก็สนใจก็ทักมาได้เลย ไลน์ ไอ ดี โทรได้หมดนะฮะ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ